มาลองไลฟ์สดใน YouTube นะครับผม ปกติก็จะ ไลฟ์สดอยู่แต่ ใน Facebook นะครับ วันนี้ก็เลยจะลองมาไลฟ์สดอ อยู่ในช่อง YouTube นะครับผมแล้วก็ จะลองแชร์เข้าไปในกลุ่มของ Facebook นะครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้ นะครับผม ผมเองก็เพิ่งจะไลฟ์สดในช่อง YouTube เป็นครั้งแรกนะครับผม ก็ยังไม่ ไม่ใช่ professional นะครับ นะก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะผมเพิ่งจะไลฟ์สดในอ่า YouTube ในช่อง YouTube เป็นครั้งแรกนะครับ สวัสดีทั้งสองท่านนะครับผมเข้ามาแล้วก็ ทักทายกันได้นะครับ <coughs> สวัสดีทั้งสามท่านนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้านะครับแล้วก็ จะมาพูดถึงกิจกรรมที่จะมีในกลุ่ม Facebook นะครับมีในกลุ่ม Facebook คือกิจกรรม สมาชิกครบ หนึ่งหมื่น ท่านนะครับผมเราจะจัดกิจกรรมบุญกันครับ สวัสดีทั้งสี่ท่านนะครับผม ไม่ทราบว่าภาพและเสียงชัดไหมครับทักทายกันได้นะครับ <coughs> สวัสดีครับสวัสดีทั้งห้าท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อ่า ชัดมากครับขอบคุณครับพี่โอเคผมเห็นคอมเมนต์ด้วยนะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมา เอาพระแท้ ของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้ามาให้ชมกัน นะครับแล้วก็ จะพูดถึงเรื่อง พระเก๊ของ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้าด้วยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาศึกษาใหม่ นะครับผมมีหลายๆเรื่องเลยนะครับที่จะเอามาพูดคุยกัน นะครับผมถ้าเกิดหลายท่านสะดวกนะครับถ้าสะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม คืออ่าในช่อง Facebook เนี่ยไอในในในช่องของ YouTube เนี่ยนะครับก็จะมีหลากหลายความคิดเห็นมากนะครับผมบางคนก็ บอกว่าพระแท้ครับได้มีมีที่บ้านมีอ่าเป็นพระของคุณปู่คุณย่านะครับผมแล้วก็ได้ อ่า inbox เข้ามานะครับผม inbox อ่าทักเข้ามาแล้วก็ส่งอ่าไลน์เข้ามานะครับว่า เนี่ยแบบนี้แท้ไหมครับหลายๆท่านก็เป็นพระแท้นะครับและสวยด้วยนะที่ส่งมาจากในช่อง YouTube นะครับผม add ไลน์ผมมานะครับ สวยมากครับขอบคุณครับพี่ ขอบคุณนะครับ ก็ มีหลายๆท่านที่แบบว่ามีพระที่เป็นของของตัวเองที่บ้านนะครับแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ ยังมองว่าพระขุนแผนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้าไม่แท้ นะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีทั้งเจ็ดท่านเลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับผม เดี๋ยว กิจกรรมในกลุ่ม Facebook นะครับผมในกลุ่มศึกษาพิมพ์ทรงตำหนิ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้านั้นนะครับผมสมาชิกจะครบ หนึ่งหมื่น ท่าน อ่าตอนนี้น่าจะอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อย กว่ากว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบราวๆนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวจะมีกิจกรรมเป็นกิจกรรมบุญนะครับอ่าผมจะ ตอนแรกจะแจก คิดว่าจะแจกนะครับผมแต่ว่าถ้าแจกเนี่ยไม่ทั่วถึง นะครับเลย คิดเอาไว้ว่า จะทำกล่องสุ่ม อ่า กล่องสุ่มแต่ พระผมก็จะใส่กล่องสุ่มได้ไม่ถึงร้อยกล่องอีกต่างหาก นะครับผมก็เลยจะทำกิจกรรมกล่องสุ่ม นะครับ อ่าพี่เดี๋ยวนะฮะมีคนทักมานะครับสักครู่พี่เขาบอกว่า พี่ครับปลดบล็อกให้ผมสักหน่อยได้ไหม อ่าผมไม่ได้บล็อกอะไรเลยนะครับ สักครู่นะเดี๋ยวผมพิมพ์บอกเขาแป๊บนึงนะครับ สักครู่นะครับ อ่ามาต่อครับ นะก็จะทำเป็นกล่องสุ่มแบบ อ่าทำบุญแล้วราคา ไม่ใช่ว่าหลักพัน นะครับผมตั้งเป้าไว้ที่หนึ่งร้อยกล่อง นะครับผมก็จะมีพระขุนแผนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้ายืนหนึ่งเลยครับยืนหลักเลยครับหนึ่งองค์ นะฮะแล้วก็อาจจะมีพระที่เป็นพระแท้อาจจะเป็นสายอื่นก็ได้ นะครับผมก็ตั้งเป้าไว้เป็นกล่องสุ่มกล่องละ สองร้อยห้าสิบบาท นะครับผมสองร้อยห้าสิบบาทก็ รายได้ทั้งหมดนะครับผมก็จะนำไปทำบุญนะครับผม ถวายเป็นไม่ได้ถวายเขาเรียกว่าเอาไปบริจาคโลงศพให้กับศพไร้ญาติ นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าหลายๆท่านคิดยังไงนะครับผมอันนี้ผมก็คิดมาแบบนี้ใครเห็นด้วยก็เห็นด้วยใครไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ นะครับผมเพราะว่าพระผม คือ แจกทั้งหมดก็ไม่ไหวเพราะพระผมอุ้ยโดนกล้องพระของผมทั้งหมดมีแค่ ไม่ไม่ถึงห้าสิบองค์ นะครับไม่ถึงห้าสิบองค์ ก็จะเน้นเป็นพระ คือมีพระขุนแผนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้าหนึ่งองค์แน่ๆแล้วก็อาจจะมี อ่า พระ สายอื่นด้วยนะครับที่เป็นพระแท้นะผมเน้นพระแท้นะครับแล้วก็ รายได้เนี่ยก็คือจะนำไป บริจาคโลงศพ นะครับอันนี้แล้วแต่ท่านจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะประกาศลงในกลุ่มอีกทีนึง นะครับผมก็เข้ามาแล้วก็ พูดคุยกันได้นะครับผมทักทายกันได้นะครับผมเพิ่งจะ ลอง ไลฟ์สด ใน อ่า YouTube เป็นครั้งแรกนะครับผมถ้าสะดวกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อย นะครับ อ่ะมาเรามาชมพระขุนแผนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้ากันดีกว่าวันนี้ผมมีของมาโชว์แต่ต้องบอกก่อนนะว่า ไม่ไม่ใช่พระผมนะองค์นี้องค์ที่ผมจะโชว์ต่อไปนี้คือไม่ใช่พระผมนะเป็นพระที่ผมอ่า อยากจะได้แต่ว่าเจ้าของเขาไม่เปิดนะครับเจ้าของเขาฝากเอามาอยากโชว์ในไลฟ์สด นะครับผมเรามาชมองค์นี้กันฮะ นี่ครับ กล้องไม่โฟกัส เป็นอ่าบล็อกเหล็กนะครับ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสอ่ะสักครู่นะฮะ กล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวทำให้กล้องโฟกัสก่อนนะครับ กล้องไม่โฟกัสอ่ะ อ่าพอได้นะ ต้องลงกล้องแล้วล่ะ พระเขาอยู่ในกรอบอะลงกล้องยากอ่ะ เอไลฟ์สดใน YouTube เนี่ย กล้องไม่โฟกัสภาพพระไม่ชัดเลย นะฮะภาพพระไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ ไม่เหมือนกับไลฟ์ใน Facebook ใน Facebook นี่ชัดนะครับ ผมพยายามไล่ระดับอยู่นะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับเพิ่งจะไลฟ์สดใน YouTube เป็นครั้งแรก นะครับ อ่าหลายๆคนใน YouTube นะครับผมทักเข้ามาใน ไลน์ นะครับว่าหายไปไหนไม่เห็นอ่ามา คอมเมนต์ อ่าคอมเมนต์ไม่มามาลง YouTube ในไม่มาลงคลิปใน YouTube เลยก็แบบว่า ไลฟ์สดอยู่ใน Facebook ครับผมต้องผมเป็นแอดมินกลุ่มไง นะครับ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยได้มาไลฟ์สดในใน YouTube สักเท่าไหร่ นะครับอันนี้เป็น ขัดใจมากเลยคือ มันไม่ชัด กล้องไม่โฟกัส อ่ะพอได้นะ ผมเอาลองเอาที่แบบไม่มีกรอบดีกว่า ที่ไม่มีกรอบลององค์นี้ก่อน นะครับ อ่า ก็ไม่ชัดไม่เหมือนไม่เหมือนอยู่ในอ่า YouTube ไม่ไม่เหมือนอยู่ในกลุ่ม Facebook เนาะ นี่ครับ อันนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองนะครับผมพิมพ์นิยมนะ เนื้อว่านดอกทองทาทอง ตะกรุดยี่สิบเอ็ดดอกพิมพ์นิยมนะครับบล็อกทองเหลืองแต่งนะ หรือว่าไฟผมมันแปลกๆเดี๋ยวผมขอขยับไฟนิดนึงนะ อ่ะโอเคน่าจะเป็นที่ไฟนะ เนี่ยครับ อันนี้เนื้อว่านดอกทองนะครับผมนะทาทองนะครับ พิมพ์นิยมปีหนึ่งห้านะครับนี่ แต่ว่าพอเอากล้องเอากล้องออกแล้วแบบ ไม่ค่อยชัดเลยอะไลฟ์สดใน ใน YouTube ไลฟ์สดใน YouTube ผม กล้องไม่ถูกใจเลยอะมันไม่ชัดอะ นี่ครับแต่ถ้าลงกล้องส่องพระเนี่ยชัดครับ นะฮะ นี่ครับคือตะกรุดยี่สิบเอ็ดดอกนะ ตะกรุดที่สูงที่สุดของพระขุนแผนหลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้าแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ จุดสามเหลี่ยมใต้ทอทหารชัดมากนะครับ นี่ครับ อันนี้คือพระแท้นะครับ พระแท้ของอ่า หลวงปู่ทิมปีหนึ่งห้านะครับแต่ว่า ไลฟ์สดใน YouTube รูปไม่ชัดจริงๆนะฮะรูปไม่ชัดจริงๆโชว์ โชว์พระแล้วแบบ กล้องมันไม่โฟกัสอะแล้วกล้องมันไม่ชัดมันก็เลยแบบว่า ไม่ถูกไม่ถูกใจเลยอะ นะแต่ถ้าลงถ้าลงกล้องส่องพระแบบนี้จะชัดนะครับนะ นี่ ถ้าลงกล้องส่องพระแบบนี้ชัดแต่ว่าถ้าเอากล้องส่องพระออกอะ คือเขาไม่ เขาไม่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 จับให้อ่ะเขาไม่โฟกัสให้ อ่านี่ผมแตะแล้วนะแต่ว่า ถ้าเป็นอ่าไลฟ์ในในใน Facebook อ่ะ กล้องเขาจะโฟกัส นะครับ นี่เขาเขา เขาไม่โฟกัสอ่ะ คือผมเห็นแล้วผมก็หงุดหงิดใจเหมือนกันนะผมอยากจะแบบว่าไลฟ์สดพระสวยๆนะครับที่แบบว่าอ่าเห็นได้ชัดเจนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวยครับ สวัสดีครับจารย์ สวัสดีครับพี่ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ นี่ฮะองค์นี้เป็นอ่าบล็อกทองเหลืองแต่งนะ พิมพ์นิยมนะครับผมข้างหลังเป็นตะกรุดดอกเดียวนะ มหาปราบนะครับ นี่ นี่นะครับ องค์นี้พระด้านหลังไม่ค่อยสวย แต่ด้านหน้าสวยสวยมาก คมกิฟนะครับเลี่ยมกรอบไปพร้อมใช้งานนะ แล้วก็องค์นี้องค์นี้สวย ผมอยากให้ทุกคนเห็นความสวยของอ่าองค์พระจริงๆ แต่ว่า กล้องมันไม่โฟกัสให้ผมเลยอ่ะ เนี่ยฮะ ต้องลงกล้องอย่างเดียวครับ ใน YouTube กล้องโทรศัพท์ไม่โฟกัสให้ผมเลยนะฮะ ผมอยากทุกคนเห็นพระสวยๆอ่ะเนี่ยฮะ ที่มาลองไลฟ์ใน YouTube เพราะว่าหลายๆคนอยากอยากชมพระอยากพูดคุยนะครับ แต่ว่า เนี่ยดูดิ กล้องเขาไม่โฟกัสอ่ะ มันมันไม่สวยอ่ะ หรือไม่ได้ระยะ เดี๋ยวผมลอง อ่า นี่คือเพิ่งจะไลฟ์สดใน YouTube เป็นครั้งแรกนะครับนะ ต้องขออภัยนะครับ เพิ่งจะทดลองนะฮะ คือถ้าลงกล้องแบบนี้มันก็ยังเห็นชัดอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเอาพระออกอะ่ะ ผมว่าขนาดผมยังปวดตาเลยหลายท่านคงจะปวดตา งั้นเราลองกลับไปไลฟ์สดใน Facebook ดีกว่าไหม กลับไปไลฟ์ในเฟซดีกว่า เพราะว่าไลฟ์ในใน YouTube อ่ะมันไม่ชัดอ่ะ พอไม่ชัดเสร็จปุ๊บเนี่ยพระจากสวยๆมองเป็นไม่สวยไปเลยอย่างองค์เนี้ย พระสวยมากนะ เนี่ย ทองสวยมากครับ แต่ว่ามันไม่ชัด พอมันไม่ชัดปุ๊บเนี่ย อ่าหลายท่านบอกเฮ้ยพระมันใหม่เปล่าวะนะ งั้นเราเราไปไลฟ์ในเฟซกันดีกว่านะ จะได้เห็นพระชัดๆ นี่พระแบบ กล้องมันมันไม่โฟกัสให้ทำไม่เห็นทำให้แบบว่า ไม่เห็นความสวยของของพระเห็นไหมฮะ ขนาดลงกล้องแล้วยังไม่ชัดเลยอ่ะเนี่ยฮะไปเรางั้นไปไลฟ์ใน Facebook ดีกว่านะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการทดลองไปนะครับ เดี๋ยวใน YouTube ก็ผม ผมขออ่าไว้ทำคลิปลงแล้วกันนะครับเพราะว่า ถ่ายแบบนี้ไม่ชัดเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแคปเอาไอ้นี่ดีกว่าอ่า อัดหน้าจอไว้แล้วก็เอามาลงใน YouTube ดีกว่า นะครับเผื่อหลายท่านจะได้เข้ามารับชมด้วย นะครับผมงั้นก็เดี๋ยวขอจบ ไลฟ์สดของ YouTube ไว้เท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะกลับไปไลฟ์ใน Facebook แล้วเพราะว่าภาพพระไม่ชัดเลย นะครับผม ก็เดี๋ยวขอจบแต่เพียงนี้ฮะไปเจอกันในอ่า Facebook นะครับผมสำหรับคนที่อยู่ใน YouTube นะครับ ก็ฝาก ฝากหลายๆท่านนะครับผมกดติดตามให้ผมด้วยนะแล้วก็คนที่อยู่ใน YouTube นะครับไม่มีกลุ่มนะ อ่าแอดเพื่อนนี่ครับ แอดเพื่อนชื่อเฟซนี้ไว้เดี๋ยวผมให้ดูก่อน นะครับ แอดเพื่อนชื่อเฟซนี้เอาไว้ แป๊บหนึ่งนะครับ เน็ตเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะช้า สักครู่นะฮะ ช้ามาก ช้าจริงๆ ช้า double ช้าเลยนะฮะ เดี๋ยวนะผมหาให้ดูก่อน สักครู่นะครับนี่ครับ แอด อ่าพิมพ์ชื่อนี้ไว้นะครับ นะฮะเข้าไปใน Facebook ก็พิมพ์ชื่อนี้ได้เลยนะครับ นะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในช่องในในใน Facebook นะครับใน YouTube ภาพไม่ชัดเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมถ้าใครเกิดเกิดอยากจะเข้ากลุ่มนะครับ กดแอดไว้ได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิป ล่างล่างคลิปนี้ก็มีจะมีลิงก์ของของกลุ่มอยู่นะครับลองกดเข้าไปกันดูนะครับผม สำหรับอ่าวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีอ่าพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ